เร่าร้อน ฉันยินดีที่จะยืนหยัดตามเส้นทางตัวเอง ฉันจะรับผลที่จะตามมาทั้งหมดเอง
หลี่เฉิงรุ่ยอาจจะพูดถูก ครั้งนี้จำเป็นต้องเฝ้าสังเกตดูอยู่ห่างๆ แต่ว่า
นี่ตัวนี้ เป็นงานจากโรงงานที่หนึ่งนะ ส่วนตัวนี้เป็นงานจากโรงงานที่สอง ส่วนตัวนี้เป็นงานจากโรงงานวัสดุ ฉันเปรียบเทียบหมดแล้ว ลายที่ทำจากเครื่องจักรจะแบน ขณะที่อันทำมือจะมีมิติมากกว่า <sighs> แต่เธอเปลี่ยนรูปแบบลวดลายแบบนี้แล้ว ความแตกต่างก็น้อยมากๆ นี่ฟางซือเธอเก่งมากเลยนะ แบบนี้ก็ช่วยลดความสูญเสียที่เธอกังวลไว้ได้มากเลย คุ้มค่าที่เสียเวลาไปจริงๆอะ
นายยังปิดบังเธออยู่อีกเหรอ ถ้าตอนนั้นนายไม่เลื่อนการผลิตเพราะเธอ พ่อนายก็ไม่มีโอกาสโจมตี นายจะทำให้ทั้งบริษัทพังหรือไง
ฟางซือ มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีอะไร ช่วงนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย
งั้นก็พักผ่อนสักหน่อยเถอะ
อืม
จริงด้วยสิ ประธานหลี่บอกว่ายังมีอัญมณีจากธงหลิงจิวเวลรี่อยู่เยอะเลยนะ เพียงพอที่จะเปิดตัว Bright Series 2แล้วและอีกอย่างธงหลิงจิวเวลรี่ถูกควบกิจการ Bright Series ก็จะเป็นสินค้าล็อตสุดท้ายแบบนี้ก็มีแต่เป็นประโยชน์กับดอนฮวน
เปลี่ยนที่อยู่ส่งสินค้าทองหลิงเจวเวลรี่ให้หมดเป็นที่นี่แทน
หยุดส่งของแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงพวกเขายอมจ่ายชดเชยค่ายกเลิกสัญญาเป็น2 เท่า ใครจะรู้ว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่อีกอย่างค่าชดเชยราคาสูงกว่ามูลค่าของสินค้าอีก
เฮ้ย ในเมื่อเป็นแบบนี้ทำไมต้องแก้ด้วยล่ะ
ประธานหลี่ไม่อยากให้ใครรู้นายก็ต้องระวังอย่าหลุดออกไปล่ะ
รู้หน้าเข้าใจแล้ว ทงหลิงหยุดส่งสินค้าแล้วโปรเจกต์ของเราล่ะ
เรารับเงินชดเชยมาจากนั้นก็ไปหายี่ห้ออื่นแทนก็ได้ประธานหลี่ไม่กังวลเลยสักนิดเขาต้องหาเอาไว้แล้วแน่นอน
ก็จริงเขารวยจะตายไม่ต้องห่วงจะหาคนร่วมมือไม่ได้
ใช่เลย
ถ้าไม่มีธงหลิง ไบรท์ซีรีส์ก็จะเรียกว่าไบรท์ซีรีส์ไม่ได้ ลูกค้าไบรท์ซีรีส์ส่วนใหญ่สั่งซื้อเพราะธงหลิงจิวเวลรี่ทั้งนั้น หลี่ถังแค่ไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนก แต่ความจริงเขาน่าจะใกล้สติแตกแล้ว
ฟางซือ นี่ทำอะไรนะฮะ นี่ อย่าแกะออกมาสิ ประธานหลี่จะเอาไปนำเสนอลูกค้าอีกนะ
มันยังไม่ดีพอ ฉันต้องแก้อีก
มันสมบูรณ์แบบแล้ว ไม่ต้องแก้แล้วจริงๆนะ
ที่แท้นายช่วยฉันมาตลอด แต่ฉันกลับเอาแต่คิดไปเองคนเดียว ขอโทษนะ
อือชึบอือจึบ โอ้โหโอ้โห อือ นี่ เล่นคนเดียวไม่เบื่อเหรออุ้ย พี่ชายเล่นสควอตอยู่หรือจะฆ่าคนกันแน่
ฉันให้นายมาหรือไง
เอานะอย่าโกรธสิครับคุณชาย ฉันก็ทำไปเพื่อบริษัทนะ งั้นถ้านายยังโกรธอยู่ ก็ต่อยฉันเลยดิมาฉันหันตูดให้ต่อยเลยโอ๊ย
คิดว่าฉันไม่กล้าหรือไง
เจ็บจังเลยฉันบาดเจ็บเขาแล้วจริงๆโอเค ให้ต่อยนั่นทีบ คุยเรื่องสำคัญกันได้ยังอ่ะ อ๋อ นายไม่คิดจะบอกให้ฝ่ายออกแบบรู้เรื่องนี้จริงเหรอ
แบบนั้นไม่เท่ากับป่าวประกาศให้คนรู้ทั้งบริษัทหรือไง
แต่จากการออกแบบของพวกเขาอัญมณีธงหลิงมีไม่พอนะมีแค่1 ใน 5เท่านั้นขนาดลูกค้าเรายังไม่พอเลยไม่ต้องพูดถึงลูกค้าต่างประเทศที่ผ่านจอยส์มาถึงตอนนั้นจะบอกยังไงอ่ะ
งั้นก็ไม่ต้องพูดอะไร